PLANKTON TV
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นมา มาจากคนขยะต้นจะมาดูรถ
รถอะไร
รถ
รถอะไร รถอะไร
โอ้
รถแมคโครคันใหญ่นะคะ
รถดำน้ำรถขนไม่
โอ้ ทำงานจนมืดเลยค่ะ
จะมีรถมันจะมีรถแมคโคร รถรับ รถขนรถโค
โอ้รถขนแมคโคร รถดำอยู่ไหนล่ะ โอ้โห
ไม่รู้
รถแมคโครคันใหญ่
รถ
แมคโครทำอะไรอ่ะแพลงก์ตอน
มาตกหนักทำทำทำนอ ตกปลาให้พิงก่อน
อ๋อ มาทำสระให้แพลงก์ตอนไว้ตกปลา อือดูแมคโครนะคะ โอ้โห คอยาวมากเลยค่ะ แล้วแล้วมายืนตรงนี้เนี่ย ตรงนี้
โอ้ไม่
ตรงนี้นี่ ยืนยืนตรงนี้ โอ้อ่ะนั่งดูแมคโครดีๆอ่ะนั่งนั่งตรงนั้นแหละ แพลงก์ตอนมานั่งดูรถแมคโครนะคะ ชอบไหมชอบไหม
แม่ได้เทียมให้หนูนะลูก
เออ ชอบก็นั่งดู ห้ามไปใกล้นะ เดี๋ยวมือแมคโครจะเหวี่ยงมาโดน อุ้ยมีรถไถด้วย รถไถคันใหญ่อะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหมือแมคโครมาแล้ว มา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 
เหมือนงูไดโนเสาร์
แมคโครคอยาวเออ เหมือนไดโนเสาร์เลยเนาะ โอ้แมคโครคอยาวอย่างกระโดน นี่ไงรถไถมาช่วยแล้ว มาช่วยแมคโครแล้ว
ดูเขาดูเขาดูเขา
อะไรอ่ะ ถังขยะ
เป็นเต่าหมี
แพลงก์ตอนกำลังขนขยะมาทิ้งนะคะ
เป็นเต่าหมี
แล้วมาเจอแมคโครและรถไถใหญ่
เป็นเต่าหมี
เป็นตะเหม็น
ดูดูไปดู ดูไปไหม
อ่าอย่าไปใกล้นะ
แค่ตั้งขวดนะ ดูเห็นตาดูชุดดูผม
ดูชุดเป็นอะไร ดูผมเป็นอะไร
A E I O U มาสมอยู่
โอ้ แต่ A E I O U เขาเป็นผู้ผู้หญิงไม่ใช่หรอ
ก็ ของผู้หญิงกำลังมาส่ง
แพลงก์ตอนเป็นผู้ชายต้องใส่กางเกงแบบนี้ ใส่กระโปรงไม่ได้
ไม่ หนูเห็นผู้ชายชายใด ลองดูดีละลองดู
โอ๊ยมันก็เป็นกระเทย
ลูกกะเล่นกระเทยนั่นแหละลูกไม่หนักกากไอ้ยายอูซูเปอร์แมนบอก
เออเออ
ลงใจใกล้หน่อยสิแม่ต้องตามตาม ต้องตามตาม้
พอแล ว โอเค พอแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพลงก์ตอนด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพลงก์ตอนทำคลิปต่อไปนะคะ
ลงคลิปให้มิงกันด้วย
ค่ะ บ๊ายบา
เลยได้
ย